ค่ะ เรามาร่วมเข้าเฝ้าณที่ไหนนะคะ พระเชตวันต่อใช่ไหมคะ อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เมื่อเห็นตรงนี้ก็คงจำได้นะคะ ว่านี้คือสถานที่อัน ท่านอนาถบิณฑิกะร่วมกับท่านเจ้าเชษนะคะ ร่วมกันถวายแด่พระรัตนตรัยค่ะ ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเครื่องสักการะที่เราร่วมกันนะคะ ขอทุกท่านได้มีส่วนแห่งมหากุศลทั้งสิ้น เป็นปัจจัยเพื่ออนุปาทาปรินิพพาน โดยง่ายโดยพลันร่วมกันนะคะ ค่ะ โอ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกาเลสมาน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่ง ในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกรรมจร องค์ใด ประกอบด้วยพระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ ประชากร มาลาโอ คากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสารชี้ทางพระนฤพานอันพ้นโศก วิโยคภัยพร้อมเบญจาพิตาจัก สุจ
สุจ รัต
วิมลใส
เห็น
เห็นเห
เหตุ
ตุ ที่ไกล
ที่ไกล ไกล
ไกลจริง มานี่
ประจักษ์จริง
กำจัด น้ำใจ
ใจ
ยา
ยา สันดานบา
สันดานบา
ทั้งชายหญิง
แห่ง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบาปบำเพ็ญบุญ ข้า ขอ ประนุน้อม ศีระเกล้า บังคมคุณ สัมพุทธ พระการุณยาภาพนั้นนิรันดร หม่อมฉันทั้งหลาย พูดตามนะคะ
ค่ะ หม่อมฉันทั้งหลาย
มาเข้าเฝ้าพระองค์
ก็เฝ้าพระองค์
ในการอันประเสริฐนี้
ในการอันประเสริฐนี้
ร่วม สองพันหกร้อย กว่าปีแล้ว
ร่วม สองพันหกร้อย กว่าปีแล้ว
ในอดีตอันยาวไกลนั้น
ในอดีตอันยาวไกล
พระวรกาย ได้ประทับอยู่
ได้ประทับอยู่
ในถิ่นอันประเสริฐนี้
ในถิ่นอันประเสริฐนี้
ในการนี้
ในการนี้
พระธรรมกาย
พระธรรมกาย
ของพระองค์ยังคงมีอยู่
ของพระองค์
ยังคงอยู่
บริบูรณ์พร้อม
บริบูรณ์พร้อม
หม่อมฉันทั้งหลาย
หม่อมฉันทั้งหลาย
เชื่อมั่นในธรรมกายนั้น
เชื่อมั่นในธรรมกายนั้น
จึงได้น้อม
จึงได้น้อม
ประพฤติปฏิบัติตาม
ประพฤติปฏิบัติตาม
อันเป็นไป
อันเป็นไป
ด้วยอามิสบูชา
ด้วยอามิสบูชา
ปฏิบัติบูชา
ปฏิบัติบูชา
ตามพระธรรมคำสอน
ตามพระธรรมคำสอน
อันประเสริฐนั้น
อันประเสริฐนั้น
เพื่อเข้าถึงธรรมกาย
เพื่อเข้าถึงธรรมกาย
คือ โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ
โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ
อันประกอบด้วย
อันประกอบด้วย
สติปัฏฐานสี่
สติปัฏฐานสี่
สัมมัปปธานสี่
สัมมัปปธานสี่
อิทธิบาทสี่
อิทธิบาทสี่
อินทรีย์ห้า
อินทรีย์ห้า